เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ ตัว Euler method เนี่ย ผมจะค่อยๆ motivate นะไอเดียมันไม่มีอะไรซับซ้อน คุณหลับตาหลับหูหลับตาก็เขียนได้ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจนิดนึงที่มาที่ไปมันเป็นยังไงก็อาจจะพอเห็นภาพเนาะ ผมจะ motivate เรื่องนี้ผ่านทางตอนที่เราไปส่อง slope field กันครับ คือถ้าเราจำได้เมื่อกี้ผมวาดรูปไอ้สมการโลจิสติกของเราเนาะ เราจะได้ เขียนกันใน เดี๋ยวเราจะมีโค้ดให้คุณไปพลอตตัว slope field ของหลาย ๆ หลาย ๆ differential equation นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นตัวสมการโลจิสติก ตัว slope field มันจะหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะแคปไปโผล่ในนั้นนิดหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้ slope field เนี่ย มันคืออะไร นะฮะ คราวที่แล้วเราดูไปแล้วเนาะน่าจะพอนึกไม่รู้นึกภาพออกเปล่านะ แต่ว่า ไอ้ขีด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 นี่มันคืออะไร ไอ้ขีดขีดที่อยู่ใน slope field มันบอกอะไรเรา บอกอะไรเราครับ มันคือความชันใช่ไหม ก็คือถ้าฟังก์ชัน ผ่านจุดไหนเนาะ ไอ้เส้นเนี่ยมันจะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางเนี้ยคือมันบอกทิศทางของคุณเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแต่ตัว slope field เนี่ย เราก็พอเดาๆได้ว่าถ้าเกิด นึกถึงปัญหา initial value ครับ สมมติเรารู้ว่าที่เวลาสักอันนี้เป็นแกน t เนาะอันนี้เป็น x มองอย่างนี้กัน หรือเป็น p ก็ได้ ถ้าเรารู้ว่าที่เวลา t เนี่ยเรามีของอยู่ตรงนี้เนาะแล้วดู slope field เราก็จะพอเห็นอ๋อมันควรจะต้องวิ่งขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเราวิ่งตาม slope field นี้เราก็จะอ๋อค่อยๆปรับปรับปรับเร็วๆมันก็ต้องไป มันก็น่าจะไปแบบนี้หรือถ้าย้อนย้อนกลับไปจะเป็นยังไงก็ต้องวิ่งตาม slope field แบบนี้โอเค เราก็น่าจะได้คำตอบที่มันประมาณได้คือ slope field เนี่ยมันบอกว่าคุณควรจะต้องวิ่งทางไหนเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราขี้เกียจจะแก้สมการแบบ analytic เนาะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็พยายามวิ่งตาม slope field นี่แหละ อันนี้ก็เป็นไอเดียพื้นฐานที่สุดของตัว Euler method ก็คือว่า เราอยากจะ ประมาณคือเรารู้ว่าจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะเราอยากรู้ว่าขยับเวลาไปแล้วมันจะขยับไปไหนเราก็พยายามวิ่งตาม slope field นี่แหละ แต่ถ้าเราวิ่งแบบคนบ้าคือ ดู slope field แล้วก็วิ่งแบบไกลๆเลยเนาะแบบ อย่างเช่น ถ้าเราวิ่งแบบไม่ละเอียดเราสมมติว่าผมดูนี้โอเค ความชันเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นผมจะวิ่งไปปื๊ดอย่างนี้เลย ถ้าผมวิ่งไปแบบนี้เป็นไงครับ มันก็เป็นการประมาณที่ใช้ได้แต่ดิบเถื่อนเลยรอบต่อไปผมต้องวิ่งลงอย่างนี้ป่ะ คือผมประมาณแล้วมันก็จะเป็นเด้ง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 แบบเนี้ย อันเนี้ยคือระยะของการประมาณของผมเนี่ย อันนี้คือเราคิด แบบหยาบจัดๆเลยคือ หยาบจัดครับ ผมพูดไม่ค่อยชัดครับ เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณทำละเอียดหน่อยมันก็อาจจะแบบดีนิดนึงเพราะนึกถึงเวลาคุณ integrate อ่ะมันคือ การขยับแบบกระจิ้วริ้วมากเลยใช่ป่ะแล้วก็ละเอียดสุดๆมันก็จะเป็น curve ที่มันเป็นถูกต้องอะไรประมาณนี้ เนาะไอเดียของ Euler method ก็มีแค่นี้เลยครับ เนาะทีนี้เดี๋ยวค่อยมา plot slope field กับตัวอย่างพวกนี้เนาะ ทีนี้เพราะนั้นถ้าเราวิ่งตามอันนี้คือปัญหา logistic problem เลยเนาะอันเดียวกัน แล้วถ้ามีค่าเริ่มต้นนี้เราจะวิ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เลย motivate ไปเป็นไอเดียของ Euler method ครับ Euler method คือประมาณนี้ เราจะมีความกว้างตรงนี้เนาะเป็นความละเอียดของการ วิ่งแกน x ของเรา คือเราจะมี x ที่เวลาหนึ่ง แล้วเราก็จะมองว่า x ที่เวลาเริ่มต้นเนี่ยมี y เป็นเท่าไหร่เนาะสมมติอันนี้เป็น y ที่เวลานั้นเนาะ เราถามว่า x เปลี่ยนไปเป็น x บวก h โดยที่ h นี่เราจะเรียกว่าเป็น step size บอกว่าเราจะวิ่งไกลแค่ไหนเนาะ แล้ว y มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเนาะประมาณนี้ ทีนี้ถ้ารู้ความชันที่จุดเนี้ย ถ้ารู้ความชันที่จุดนี้เนาะเราก็สามารถสมมติว่ารู้ความชันเป็น m เราก็จะรู้ว่าy ใหม่เนี่ยมันควรจะเท่ากับ ใช่ไหม y เดิม y ใหม่เนาะเขียนว่าเป็น y ใหม่ เท่ากับ y เดิม บวกกับ delta h delta x x ขยับไป h ใช่ป่ะ คูณกับความชันก็คือตามรูปนี้เลย h นี่ delta y แล้วก็คุณก็มีความชัน m ใช่ไหมก็เป็น m คูณกับ delta คูณกับ h เพราะฉะนั้นสูตรคุณก็จะมีแค่นี้เลย Euler method ก็จะหน้าตาแบบนี้ ถ้านึกถึงในหนังเมื่อกี้เราก็จะเป็นสมการอันหนึ่งอันนี้เลยเนาะ คุณจะได้ Euler method หน้าตาแบบนี้ครับ ดูโค้ดนิดนึงเนาะเดี๋ยวต้องไปเขียน เดี๋ยวจะไปเขียนแล้ว เราก็จะมี differential equation y prime นะฮะนี่การเปลี่ยนอันนี้ ตัวอย่างในสไลด์เนี่ยมันจะเป็น x เป็นฟังก์ชันy เป็นฟังก์ชันของ x เนาะ เราก็จะ คำนวณว่า เรามีสมการเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของ y มันขึ้นกับฟังก์ชัน f x y เราก็ให้ค่าเริ่มต้นแล้วก็ h เท่ากับ step size นะแล้วเราก็จะทำไปเรื่อยๆ จริงๆโค้ดจริงๆมันจะไม่ได้ทำไปเรื่อยๆขนาดนี้ มันจะแบบ มันก็ต้องหยุดคือพอ x ไปถึงจุดที่คุณต้องการแล้วคุณก็จะต้องหยุดเนาะ คุณก็มาคำนวณความชันแบบเป็น s slope เสร็จแล้วก็ปรับค่า y โดยเอา step size มาคูณกับความชัน แล้วก็ปรับค่า x ตาม step size ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะวิ่งตึ๊ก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 ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยเรามักจะใส่เวลาเข้าไปด้วยเนาะ ในชีตเนี่ยจะเป็น x x i y i นะฮะ ในเอกสารเนี่ยแต่ของเก่ามันเป็น x t y t ซึ่งผมก็กลัวคุณจะงงกับเวลาเหมือนกันแต่ว่า ก็ เอาตามนี้ไปก่อนเนาะคือโค้ดก็หน้าตาแบบนี้แหละ รอบที่ t รอบที่ t เนี่ย คำนวณความชัน ปรับ y ปรับ x เพิ่มรอบทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบเนาะEuler method ก็มีแค่นี้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องเขียนตัว Euler method นะครับ อยู่ตรงนี้โค้ดพื้นฐานอยู่ตรงนี้นะ อย่ากด run เลยนะครับ กด run ตอนนี้ค้างเลยนะครับ เพราะ loop มันจะแบบ loop มัน while pass อยู่นะครับ ก็ run แล้วก็ค้าง ถ้าใครกด run ไปแล้วก็ขอให้มีอันเป็นไป คุณแบบเผาผลาญคาร์บอน โดยไม่มีประโยชน์อะไร เรามีรองอธิการฝ่าย ความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาตบกระบาลคุณนะครับ ต้องไปตบกระบาลพวกใช้ การ์ด A100 เป็นในการขุดบิตคอยน์ก่อนเลยนะครับ โอเค เรามีฟังก์ชัน f อยู่นี่นะฮะ ในข้างนี้นะฮะ y prime เนี่ย y prime ตรงเนี้ย คือ f มี f อยู่10อัน นะมี f อยู่10อัน นะฮะ เราจะคำนวณออยเลอร์เนาะ ในแต่ละแถวเนี่ยมันคือ initial value problem นะฮะ มีสมการให้ดูข้อแรกก่อนเนาะ y prime เท่ากับลบ y นะฮะ y 0เท่ากับ2 x 0เท่ากับ0นะฮะทุกข้อ x 0เท่ากับ0หมด ก็คือคุณมีค่าเริ่มต้นที่ x 0เนี่ยเท่ากับ0นะฮะ แล้วก็ y 0เท่ากับ2แปลว่าฟังก์ชัน x ฟังก์ชัน y ที่0เนี่ยเท่ากับ2นะฮะ เนาะแล้วก็ differential equation y prime เท่ากับลบ y ทีนี้ ไอช่องที่ Euler เนี่ยก็คือคุณต้องตอบว่า Euler method มันตอบอะไร ประมาณนี้นี่ Euler method เราจะทำยังไงเอามาดูด้วยกันนิดนึง เดี๋ยวข้างบนเนี่ย ถ้าคุณเขียน Euler method ได้แล้วเนี่ย มานั่ง run ทุกอันนี้ชีวิตมันจะบรรลัยนะครับ เราไม่ต้องทำอย่างนั้นนะฮะคุณลอง test ให้มันพอได้ก่อนแล้วข้างล่างเนี่ย คุณใส่ฟังก์ชัน 10 อันเข้าไปเลยฮะอยู่ในฟังก์ชัน fs เนี่ยใส่ไป 10 อัน แล้วก็ใส่ y 0ทุกอันไปเลย แล้ว run ทีเดียวมันจะพ่นออกมาหมดเลย คุณก็ลอกทีเดียวจบ โอเคไหมฮะแต่ว่าเขียนฟังก์ชัน Euler ให้เสร็จก่อน นะฮะ ทีนี้ step size คืออะไรอ่ะค่อยว่ากันเนาะ ทีนี้ step size คือการกระโดดของคุณเนาะ ทีนี้ดูแถวแรก แถวแรกเนี่ย y prime เท่ากับลบ y ฟังก์ชัน f ผมก็นิยามมาแล้ว นะฮะ การเปลี่ยนแปลงของ y ที่ x y เนี่ยเท่ากับลบ y นะก็เขียนไว้ตรงนี้ ทีนี้ solve Euler ทำอะไรครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ให้ x เท่ากับจุดเริ่มต้น y เท่ากับค่าเริ่มต้นเนาะเสร็จแล้วมันจะค่อยๆอัปเดต มันอัปเดตอะไร อ่ะมาดูโค้ดไม่ต้องดูก็ได้ คือ สมมุติว่าเรามี IVP เนาะอันมองนี้เป็น f x y เนาะ ใช่ป่ะคุณรู้ว่าที่จุดหนึ่งคุณรู้ว่าตอนเนี้ย คุณอยู่ที่จุด x 0 y 0แล้ว คุณถามว่า step ถัดไป เดี๋ยวมันจะเป็น x i y i เนาะแต่ว่า อาจอยู่ที่จุด x i y i ซึ่งตอนแรกเท่ากับ x 0 y 0นะ x i y i คุณถามว่าถ้าที่ step ถัดไปเนี่ยที่ x i บวก1เนี่ย y มันควรจะเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมฮะ xi บวก1เนี่ยมันก็คือ xi บวกกับ h h นี่คือ step size คือแค่ว่าเราจะขยับไปทีละเท่าไหร่เนาะ งั้นที่ x yi เนี่ยเรารู้ว่ามันมีความชัน ความชันเนี่ย ความชันของ curve เนี่ยมัน curve อาจจะหาเหวอะไรไม่รู้แต่ความชันที่จุดเนี้ย ก็คือdy by dx เนี่ย เท่ากับ f x y ในตามโจทย์นี้คืออันนี้คือ y prime เนาะ คุณเอานี้ไปแทน เพราะฉะนั้นพอคุณรู้ความชันที่จุดนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ดูหาอย่างอื่นเลยเนี่ย เราก็ควรจะประมาณว่าโอเค ถ้าคุณขยับไปตรงนี้ เท่ากับ h ใช่ไหมไอ y ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย delta y ตรงเนี้ยมันก็ควรจะเท่ากับ h คูณกับความชัน ใช่ไหมแต่นี้อันนี้คือ y ใช่ไหม yi เพราะฉะนั้น yi บวกหนึ่งก็คือควรจะเท่ากับ นั้น yi บวกหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับ yi บวก delta y ก็คือ yi บวก h คูณกับ fxy ส่วน fx ก็เท่ากับอันนี้เนาะ อันนี้คือโค้ดสองอันที่คุณควรจะเอาไปใส่ ในนี้ก็คือคุณมี x 0 y 0และค่าเริ่มต้นใช่ป่ะ ใช่ไหม แล้วคุณก็ต้องไปอัปเดต x กับ y ก็คือ y เท่ากับ หาอะไรก็ไม่รู้ y บวกอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ x ก็ต้องอัปเดตค่าเหมือนกัน x ก็เท่ากับ x บวกบวกอะไร บวก step size ก็คือบวก h นะฮะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ x out นี่คือ เราอยากจะหาค่า y ที่ตำแหน่ง x ที่เป็นเท่าไหร่เนาะ เราก็ค่อยๆบวกไปเรื่อยแต่ว่า เนื่องจากเป็น floating point อ่ะ เราสั่ง x เท่ากับ x out อ่ะไม่ได้ เพราะว่าเลขทศนิยมบางทีมันแบบมีเศษเสี้ยวอ่ะ คือคุณจะไม่ มันว่าจะทะลุไป เราก็จะมีค่าเดลต้านิดนึงคือว่า ถ้า x out มันยังน้อยกว่านี้ลบเดลต้าคือว่ามันต้องน้อยกว่าจริงๆ คือถ้าบางทีมัน คือเลขทศนิยมอ่ะบางทีมันเท่ากันแล้ว แต่ว่ามันมี rounding error นิดนึงมันต่างกัน 0.0000001 ซึ่งคุณควรจะโอเคแล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเช็คแบบนี้คือ ถ้า x out x มันยังน้อยกว่า x ลบ delta delta นี่คือ0คือเราให้ error ต้องถ้า error น้อยกว่านี้ถือว่าเท่าแล้ว นะ ก็คือแทนที่ว่ามันจะเป็น 0.5 ไม่เอาแล้วถ้าเกิดเราบวกไปเรื่อยๆมันเกิน 0.4999999 เนี่ย เราถือว่าเท่ากับ 0.5 แล้ว เราก็จะหยุด เห็นไหมฮะนั้น loop มันจะหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็จะ return y ออกมา แต่ตรงนี้คุณใส่สูตรเข้าไปนิดนึง เนาะมันก็คืออะไร y เท่ากับ delta x คูณกับความชันใช่ไหมความชันคืออะไร ก็คือ f พอคุณแทนค่าตรงนี้ได้เนาะก็ลอง run ดูครับว่า solve Euler มันได้ไหมนะ คุณมีคำตอบอยู่ ด้านขวาเนี่ยมันจะมี สมการที่แก้แบบ analytic มาแล้วนะครับ yx จริงๆคำตอบที่ถูกเนี่ยมันคือ 2 คูณกับ e ยกกำลังลบ x เราอยากหา y 1ส่วน2ใช่ป่ะ ค่าที่ถูกมันควรจะเป็นเท่าไหร่ น่าจะคำนวณได้ ก็เขียนโปรแกรมใส่เข้าไปก็ได้ครับ เนาะ ทีนี้ มันจะมีสองตารางนี้จะมีสองเซต นะตารางนี้จะมีสองเซต เซตหนึ่งเนี่ยจะเป็นใช้ step size 0.25 อันที่เป็น step size 0.25 เนี่ยเราอยากได้ค่า x เท่ากับ 0.5 เนี่ย มันก็คำนวณสองครั้งเอง คิดมือยังได้ แต่ว่าอย่าเลย อีกอัน 0.1 นะฮะ ให้ดูว่าอันไหนแม่นกว่ากันนะฮะ ประมาณนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นลงมือทำได้เลยครับ เพราะฉะนั้นคุณ run รอบแรก ทีนี้พอคุณอยากจะคำนวณหลาย ๆ ฟังก์ชันใช่ไหม ถ้าคุณเขียน solve Euler เสร็จ แล้วคุณอยากคำนวณหลายฟังก์ชัน คุณก็ไปนิยามฟังก์ชันเนี่ย f1 f2 f3 จนถึง f10 แล้วคุณก็จับมาใส่ไอตัว fs ตัวเนี้ยแล้วก็ใส่ y y 0ให้มันถูกเนาะแล้วก็ตั้ง step size ให้ถูก แล้วก็เริ่มที่0ถึงจบที่ 0.5 แล้วก็กด run คุณก็ได้ทีเดียวออกมาทั้งคอลัมน์เลย ถ้าฟังก์ชันคุณถูกเนาะประมาณนี้ ตอนแก้นะครับตรงนี้ดูนิดนึงเนาะฟังก์ชัน solve Euler เนี่ยมันรับอะไรบ้าง มันรับ f ด้วยนะฮะ f ในนี้เป็นพารามิเตอร์เนาะอย่าเรียก อย่าแบบอย่าใส่สูตรเป็นว่าอย่าแทนลบ y ลงไปตรงนี้เลยนะฮะ ไม่งั้นเวลาเปลี่ยนฟังก์ชันคุณต้องแก้ไอ้ฟังก์ชัน solve Euler ตลอดเวลาชีวิตคุณจะแบบบัดซบถึงบัดซบที่สุดแล้วคุณจะใช้ฟังก์ชันต่อไปไม่ได้ด้วย ให้คุณ pass ฟังก์ชัน f มา คืออันนี้รับ f มาแล้วคุณก็เรียกฟังก์ชัน f f x y ตรงนี้ได้เลย แต่ว่า f เนี่ยมันคนละตัวตรงนี้เนาะ อันนี้ตัวแปร global ตัวนี้ตัวแปร local ถ้าคุณอยากเรียกก็ต้องส่ง solve Euler ใส่ f ตัวนี้มันก็จะยิงเข้ามาตรงนี้เป็นฟังก์ชันนี้ มองว่ารับฟังก์ชัน ฟังก์ชัน f มันจะคืนค่า slope ที่จุด x y ให้คุณเนาะพอคุณรู้ slope ที่จุด x y แล้วคุณรู้ว่าคุณจะเพิ่ม x ไป h ใช่ป่ะ y ก็ต้องเพิ่มไปเท่าไหร่ h คูณ f x y ประมาณนี้นะฮะก็แก้เนี้ยตรงนี้หน่อยเดียวก็เสร็จแล้วนะฮะแต่ว่าเวลาใช้ฟังก์ชัน solve Euler เนี่ยถ้าคุณอยากดูว่ามันใช้ยังไงเนาะคุณมาดูข้างล่างก็ได้ครับ ข้างล่างมันจะมีตัวอย่างการเรียก เนี่ยมันจะเรียก solve Euler แล้วก็ส่งฟังก์ชันไป แล้วก็ส่งจุดเริ่มต้น x จุดเริ่มต้น y แล้วก็ให้ผลลัพธ์ไปมันก็จะปริ้นออกมาได้นะฮะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยให้มองว่ารับ f มาเลยนะฮะเป็นฟังก์ชันนิดนึงนะฮะขออภัยสุดๆ ผมตั้งชื่อฟังก์ชัน f ตรงนี้กับฟังก์ชัน f ตัวนี้ตรงกันเนาะหลายคนอาจจะสับสน เวลามันไม่เกี่ยวกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวแปรที่อยู่ในฟังก์ชัน solve Euler เนาะเวลาคุณเรียก f อย่างนี้มันหมายถึง f ที่ส่งมาให้มัน ตัวข้างบนเนี่ยผมนิยามให้คุณดูเฉยๆว่า อย่างข้อแรกอะ y prime เท่ากับลบ y ใช่ไหมเราจะนิยามฟังก์ชันที่มันแทนตรงนั้นก็แทนให้ return ลบ y ก็ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเห็น f ข้างบนนั้นน่ะให้คิดในใจว่ามันคือ fuck u ไป คนละตัว f ข้างล่าง f ข้างล่างเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่รับ x กับ y แล้วคืนความชันของฟังก์ชัน y x ที่จุดนั้นแล้วเราต้องการจะหา y 0.5 ใช่ป่ะเราอยากหา y ที่ 0.5 เรารู้ว่า y ที่0น่ะเท่ากับเท่าไหร่เนาะเราก็จะคำนึกมาดูรูปนี้เนาะเนี่ยคุณรู้จุดหนึ่ง รู้จุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ คุณอยากรู้ความชันตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สมมติจุดนี้คือจุด x y ความชันของมันก็คือ f x y เพราะว่าฟังก์ชัน f เนี่ยมันรับสองค่าคืนความชัน คุณก็รู้แล้วเอาความชันเป็นอันนี้ เนาะแล้วคุณรู้ว่าคุณจะเพิ่ม x ไป h นั้น y มันเท่าไหร่ มันก็ต้องเท่ากับ h คูณกับ f x y เนาะโค้ดคุณก็จะประมาณนี้ครับ x เท่ากับ x บวก h อันนี้ไม่มีอะไรเนาะก็เราก็อยากรู้ว่า y มันควรจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ มันก็ควรจะเท่ากับ step size ใช่ป่ะ x ขยับไปแค่ไหนคูณกับความชัน นี่ความชันที่จุดเดิมอ่ะ ที่จุด x y เดิมความชันมันเท่าไหร่ มันก็คือ f x y ก็เป็นความชันใช่ไหมก็โค้ดก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นิดนึงนะ คุณจะได้ไม่งง คุณก็ run อันนี้เนาะ มันก็ยังไม่ run หาอะไรหรอก มันก็แค่นิยามฟังก์ชัน ในถ้าใน Jupyter Notebook คุณกด Shift Enter มันจะ evaluate ช่องนั้นเนาะ แล้วคุณก็ลองมาเรียก solve Euler ก็ส่งฟังก์ชันให้ เริ่มที่0นะฮะ แล้วก็บรรทัดแรก x 0เป็น0ตลอดเนาะ ส่วน y 0เนี่ย อย่างเคสแรก y 0เป็น2แล้วอยากให้ x ไปที่ 0.5 ใช่ไหม แล้วก็ step size เป็น 0.25 มันก็จะ run ไปปุ๊บได้ 1.125 นี่ครับ อันนี้คือคำตอบของออยเลอร์ของเรา ทีนี้คำตอบที่ถูกต้องมันเป็นเท่าไหร่ คำตอบที่ถูกต้องมันคือ2คูณ e กำลังลบ x ใช่ป่ะ คือ2คูณ exp กำลังลบ x ก็คือลบ 0.5 อันนี้คำตอบที่ถูกต้อง เนี่ยคุณประมาณด้วยออยเลอร์ ประมาณด้วยออยเลอร์ได้ 1.25 คำตอบจริงคือ 1.213 ก็ใกล้อยู่แต่ว่ามันไม่ถึงกับใกล้มากเนาะประมาณนี้ อันนี้เราได้หนึ่งช่องหนึ่งแถวแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีโค้ดตรงนี้ปั๊บไปเขียนฟังก์ชันให้มันครบทุกอันเอามาใส่ใน array ข้างล่างเนี่ยนะฮะแล้วก็ run ทีเดียวคุณจะได้ทั้งแถวเลย เซตไปนะฮะ ทีนี้ผมจะวาดรูปให้คุณดูนิดนึงก่อน อันนี้ตรงนี้เดี๋ยวดูด้วยกันทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูเดี๋ยวผมวาดรูปให้คุณดูแล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันใน ผมวาดรูปให้คุณดูก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวผมปล่อยให้คุณทำตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดกันข้างในอีก Colab หนึ่งนะฮะ มาดูรูปนิดหนึ่งทำไม เราต้องตอบได้นิดหนึ่งครับว่าทำไมผลลัพธ์เรามาถึงแบบนี้ดูด้วยกันนิดนึงนะฮะดูด้วยกันนิดนึง เราใช้ออยเลอร์ step size 0.25 ใช่ไหมได้คำตอบ 1.125 คำตอบจริงคือ 1.213 เพี้ยนไปพอสมควรใช่ไหมที่บอกถามว่ามันเพี้ยน มาดูรูปนิดหนึ่งเนาะ ฟังก์ชันของเราอะคำตอบของเราหน้าตานี้ e 2e ยกกำลังลบ x ใช่ป่ะ ใช่ไหม มันจะหน้าตาประมาณนี้บื้อคือที่อันนี้เป็น2ใช่ไหม ลองค่อยบื้อลดลงมาแบบนี้ ใช่ปะ ทีนี้ถ้าเราคำนวณโดยออยเลอร์เนี่ย อันนี้สมมติว่าอันนี้เป็น 0.5 จริงมันไม่ได้ลงเร็วขนาดนี้นะผมอาจจะวาดไม่ค่อยดีเลย แต่มันก็จะค่อยๆโค้งแบบนี้แหละ อ่ะแบบนี้แล้วกันอันนี้ 0.5 ซึ่งก็ไม่ตรงแต่ว่า ถ้าเราใช้ออยเลอร์เนี่ย เราจะวิ่งตามความชันที่จุดนี้ใช่ไหม ดูรูปด้วยกันนะแต่ว่าฟังก์ชัน e ยกกำลังลบ x อ่ะความชันมันลดลงเรื่อยๆใช่ป่ะ ทีนี้พอคุณคำนวณครั้งแรกอ่ะ มันจะมาหา x ที่ 0.25 ใช่ป่ะ ที่ 0 ใช่ไหม x ที่ 0.25 ฟังก์ชันจริงๆอ่ะมันได้ค่านี้แต่คิดว่าคุณเวลาคุณประมาณด้วยออยเลอร์คุณจะได้ค่าตรงไหน ต่ำกว่าหรือสูงกว่าค่าจริง ต่ำกว่าหรือสูงกว่าค่าจริง สังเกตว่า e กำลังลบ x อ่ะ ความชันมันเป็นไงครับ มันชันน้อยลงเรื่อยๆใช่ป่ะ ไม่ใช่มันชันมากขึ้น พอเริ่มต้นมันชันเป็นลบ ใช่ป่ะมันชันเป็นลบแต่มันลบน้อยลงเรื่อยๆแปลว่าที่ตอนเริ่มต้นน่ะคุณลดเร็วกว่าคือ คุณวิ่งตามไอ้เส้นนี้ใช่ป่ะแต่ฟังก์ชันจริงมันไม่ได้วิ่งตรงอันนี้มันตรงแล้วเลี้ยวใช่ป่ะ นึกตามเนาะอันนี้สำคัญมากเพราะเดี๋ยวคุณจะนึกไม่ออกว่าทำไมมัน error เนาะคือ คุณใช้ Euler approximation เนี่ยคุณวิ่งตามความชันที่จุดนี้ แม่งทำให้คุณแบบประมาณออกมาอ๋อโอเคกูวิ่งมากูลงมาตรงนี้ แต่ว่าฟังก์ชันจริงแม่งเลี้ยวเลี้ยวนิดๆใช่ไหม เพราะฉะนั้นฟังก์ชันจริงอ่ะอยู่ตรงนี้แต่คุณลงมาตรงนี้แล้ว รอบถัดไปเนี่ยคุณก็ประมาณความชันอีก ทีนี้แม่งคุณก็ error หนักเข้าไปอีกเพราะว่าคุณค่าน้อยกว่าเขาใช่ไหม คุณก็อาจจะแบบลงมาตรงนี้ แต่คุณวิ่งเป็นเส้นตรง อันนี้มันก็เลี้ยวโค้งมาเรื่อยๆแต่ว่าคุณแบบกู มาอย่างนี้เพราะนั้นก็ ค่าที่คุณได้มันก็เลยจะไม่ค่อยตรงเพราะว่าความชันมันอ่ะมันของคุณชันมากกว่าเขาตลอดเวลามันชันมันเรียกว่าชันน้อย มันชันน้อยกว่าเขาตลอดเวลามันสึกแต่มันชันเป็นลบก็คือดูเหมือนจะชันมากกว่าจริงๆมัน error แบบนี้เนาะมัน ก็คือนี่คือที่มาของ error ทีนี้คุณอยาก error น้อยลงคุณอาจจะแบบ กูก็วิ่งให้มันสั้นลงนิดนึงเนาะปรับ step size เป็นสัก เท่าไหร่0.0.1แล้วกันนะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณแก้โค้ดตรงนี้เนาะแทนที่เรียก step size เป็น 0.25 คุณลองเปลี่ยนเป็น 0.1 เนาะ แล้ว run ดู คุณจะพบว่าคำตอบมันน่ะมันก็ใกล้ขึ้นนิดนึง เมื่อกี้มัน 1.125 ใช่ป่ะ มันกลายเป็น 1.18 ก็คือดีขึ้นนิดนึงอ่ะ แต่มันก็ยังไม่ตรง ทีนี้ถ้าเกิดคุณฟิตจัด เนื่องจากคุณเป็นคอมอ่ะ แล้วแบบคุณมีคอมใช่ไหมคุณอ่ะให้เป็น 0.01 ดิ ดูที่มันจะได้ใกล้กันยัง ก็ใกล้ขึ้นอีกใช่ป่ะ ทีนี้คุณฟิตจัดแบบแรงเยอะจัดคอมเร็ว ก็โคตรใกล้เลยเห็นปะใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ายิ่งคุณทำ step size น้อยแปลว่าอะไร โดยทั่วไปมันก็จะแม่นขึ้นใช่ป่ะ แต่ว่าแม่งก็ช้าลงเนาะเหมือนคุณเล่นเกมในคอมอะครับ คุณคงไม่ได้เล่นเกมแบบ ไม่มีแอนิเมชันใช่ไหมแต่คุณอยากให้แอนิเมชันมัน smooth แบบเหมือนจริงมากๆอะคุณก็ต้องแบบทำให้ step size มันต่ำใช่ป่ะ ก็มันก็จะกินแรงเครื่องคุณเยอะ ซึ่งจริงๆแล้ว step size ของคุณอะมันจะเท่ากับ frame rate ถ้าคอมคุณแรงก็คือ step size คือ frame rate สูงใช่ป่ะหนึ่งส่วน frame rate ก็คือ step size เวลามัน simulate ไอเกมยิงๆกันอะในคอมคุณนะแล้วมันก็จะ smooth มากขึ้น error น้อยลงอะไรก็ว่าไปนะฮะโอเค ทีนี้ถ้าเกิดคุณเขียนฟังก์ชัน solve Euler ตรงนี้ได้เสร็จใช่ป่ะ คุณสามารถทำทั้งคอลัมน์ได้เลยครับ ด้วยประกาศฟังก์ชันตรงนี้ประกาศได้ครบ 10 ตัว แล้วก็จับมายัดใส่ fs แล้วก็วน loop เนี่ยเปี้ยงเดียวจบเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตสอนต่อนิดนึงฮะไม่มีอะไรยากและซับซ้อนไอเดียเดิมเหมือนกันหมด แต่ว่ามันจะประมาณให้แม่นขึ้น ซึ่งถ้าคุณ run แล้วมันคุณจะพบเองว่ามันแม่นขึ้นเนาะไอสไลด์ชุดนี้เนี่ย สไลด์ชุดนี้เนาะตอนข้างหลังเนี่ย หลัง Euler method เนี่ย มันจะมีว่า first order approximation ทำอะไรได้บ้าง เช่นมาหา root ได้อะไรเงี้ยนะฮะ การหา root ตรงนี้ก็คือ จริงๆ Euler method เนี่ย มุมหนึ่งมันก็คือ gradient descent นะฮะ ถ้าใครเคยเรียนพวกmachine learning มันก็อารมณ์เดียว gradient descent นะฮะ ก็ไอค่า f ที่เราพูดเนี่ย มันก็คือ gradient นั่นเองนะฮะ ไอเดียเดียวกันเลย เราเอามาแยกตัวประกอบถอด root ถอดอะไรได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยว ถ้ายังไงผมจะอัดคลิปเพิ่มเติมให้นะฮะ เราไม่ได้เรียนในห้องนะฮะ เพราะว่าแม่งจะไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูว่าออยเลอร์เนี่ยคิดวิธีออยเลอร์นี่ก็ตายไปนานจัดๆแล้วนะครับ หลังจากเขาตายก็มีคนคิดวิธีอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ก็เราจะมาดูว่าเราจะปรับปรุงออยเลอร์ได้ยังไงบ้างนะฮะโอเคนี้ก็คือ Euler method นะฮะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู อีกชีตหนึ่งนะฮะ อันนี้ไม่ต้องทำก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะแชร์ตัวชีตไว้ให้ คุณไปกดเล่นได้เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูผลของ step size นิดนึงครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว Colab ที่ plot slope field นะฮะ ผมให้ดูนิดนึงเนาะ ไม่ต้องไปอ่านก็ได้นะฮะว่ามันทำอะไรของมันนะฮะ ก็มี loop ดู เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันชื่อ plot slope นะฮะ แล้วก็ อันนี้จริงๆในเอกสาร เดี๋ยวในชีทที่ผมแชร์ให้คุณอ่ะมันจะชื่อ f นะ แต่จริงๆใน ตอนแรกผมตั้งชื่อว่า dy by dx นะฮะ ก็ตรงๆเลย ทีนี้ถ้าคุณ plot แค่ slope field นะอันนี้คือตัว logistic function นะฮะ นี่คือ slope field โค้ดมันก็จะแบบวาดเส้นแล้วก็ plot slope field ออกมาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูผลของ step size นิดนึงครับ ว่า step size มาก step size น้อยอ่ะมันมีผลยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะ simulate ตัว Euler ที่ step size ต่างๆนะฮะ โค้ดตรงนี้จะอยู่ข้างล่าง ผมจะแอบตัดออกมา เวอร์ชันที่ผมจะแชร์ให้คุณอ่ะมันจะไม่มันโค้ดมันจะไม่ครบ แต่ว่ามันก็เว้นไว้นิดเดียวคุณเติมเองก็ วิหนึ่งก็เสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่าผมจะ run แบบนี้นะฮะ ผมจะให้step size เนี่ยตั้งแต่ 3 2.5 1 0.5 0.25 แล้วก็ 0.1 เนาะ มันจะเห็นหลาย ๆ อันนะฮะ เดี๋ยวผม run ให้ดู แล้วมันเริ่มที่สักค่าเหมือนกัน เริ่มที่x เท่ากับลบจุดลบห้านะฮะ y start ที่ 0.25 มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเราดูดี ๆ นะฮะ พวก step size น้อยๆอ่ะมันจะค่อนข้าง follow ตามเทรนด์เนาะ แต่มันอันเนี้ยถ้าสีน้ำเงินเนี่ยมันก็ไม่น้อยมาก อาจจะเห็นหยัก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 นิดนึง แต่ว่าถ้า step size ใหญ่อ่ะมันวิ่งเร็วแต่ว่ามันจะ overshoot อย่างเช่น step size ใหญ่มาก อย่างเช่นเป็นสีดำเนี่ย มันก็วิ่งเกินแล้วก็ มันก็ overshoot ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง มันก็จะแบบเออแทนที่จะค่าจริงๆมันอยู่ที่ 7.5 ใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่เข้าใกล้ 7.5 ทีเพราะว่าแม่งวิ่งแรงเกินอ่ะ ถ้าตัวน้อยๆก็จะก็อันนี้ยิ่งแย่ครับสามนี่แม่งแบบยิ่ง นี่แม่งไกลคือ error แม่งหนักคือไอตัวเนี้ยถ้าดูสีดำสักพักมันก็จะเข้าใกล้แล้ว แต่ดูสีส้ม step size ใหญ่เกินไปแม่งยิ่งออกทะเลครับ เดี๋ยวสักพักแม่ง คือมันก็จะไปไกลจนแบบตายห่าไปเลยนะครับคือมันจะไม่วิ่งเข้ามาหา ค่าศูนย์นะครับแต่ว่าถ้า step size น้อยๆมันก็จะแม่นขึ้นเนาะเดี๋ยวผมจะปรับที่ตรงสีส้มให้ดูนิดนึงนะฮะจะได้พอเห็นภาพ ตอนนี้มัน 2.5 ใช่ไหมถ้าเกิดผมเอาให้เหลือสัก สีส้มนี่อะไร3ใช่ไหมผมเอาให้เหลือสัก2แล้วอันนี้เป็นสัก 1.5 เนาะ แล้วมาดูผลนิดนึง มันก็จะแบบเออ error น้อยแป๊บเดียวก็มาชนแล้ว ก็คือถ้าปรับให้มันพอดีมันก็จะ ค่อนข้างโอเค แต่ถ้ามันใหญ่ไปนิดนึงมันก็อาจจะแบบเออออกทะเลอะไรก็ว่าไปเดี๋ยวประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นผลของ step size เดี๋ยวตอนคุณไปทำ simulation ของดาวเคราะห์ step size ก็มีผลเหมือนกัน ถ้า step size ใหญ่เกินไปอ่ะบางที คุณนึกถึงว่าคุณเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ใกล้ดาวเคราะห์แล้วมันควรจะค่อยๆเลี้ยวโค้งให้แบบแต่ step size คุณใหญ่ไปอ่ะมันทะลุโค้งทำให้แม่งออกทะเลไปเลยแทนที่จะโดนดึงกลับเข้ามาได้ มันก็จะ ไปไปเลยเจ๊งไปเลยนะฮะก็เป็นไปได้เนอะอันนี้เป็นตัวอย่าง step size ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวผมจะแชร์ตัวชีตนี้ให้นะฮะ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปเล่น เล่นเองได้เนาะโอเค